สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสถานการณ์ล่าสุดเลยดีกว่านะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเลย นั่นก็คือการกบฏในรัสเซียนั่นเองนะครับ การกบฏในครั้งนี้เองเนี่ยนำโดยกองทหาร Wagner นะครับผมมีเป้าหมายในตอนแรกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการโค่นล้มตัวของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอย่างตัวของเซอร์เกย์ชอยกูและรวมไปถึงผู้บัญชาการทหารอย่างตัวของเกราซิมอฟด้วยนั่นเองสองคนนี้เนี่ยนะครับผมมีประเด็นกับ Wagner มานานแสนนานนะครับแต่ดูเหมือนว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มการกบฏขึ้นมานะครับผมมีการแถลงการออกมาโดยตัวของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินว่าจะต้องจัดการกับกบฏลงให้ได้ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ Wagner เนี่ยเปลี่ยนเป้าหมายเลยนะครับผมปูตินเนี่ยทำผิดมหันต์นะครับปูตินเนี่ยคิดผิดมากและทำให้เป้าหมายของพวกเขาเนี่ยนะครับผมเพิ่มระดับขึ้นเป็นการโค่นล้มรัฐบาลรวมไปถึงการเปลี่ยนประธานาธิบดีเลยด้วยซ้ำแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมณตอนนี้ณวันที่ทุกคนกำลังฟังอยู่สถานการณ์ในรัสเซียกลับมาสู่สภาวะปกติแล้วกบฏในครั้งนี้สิ้นสุดลงแล้วนะครับผมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมมันถึงหยุดลงได้วันนี้แหละเราจะมาไล่เรียงไทม์ไลน์เล่าทุกอย่างให้ทุกคนเห็นภาพกันแบบชัดเจนแบบว่าไม่มีขาดตอนกันเลยละกันนะครับเริ่มกันที่อย่างแรกเลยละกันนะครับผมว่า Wagner คืออะไรจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราเคยทำคลิปอธิบาย Wagner แบบละเอียดไปแล้วนะก็ลองไปดูคลิปนั้นกันได้นะครับผมแต่ถ้าเราจะแบบฟังแบบ recap ให้เข้าใจเนี่ยก็พูดกันง่ายๆว่า Wagner เนี่ยนะครับเปรียบเสมือนมือมืดของรัฐบาลรัสเซียละกันนะครับ Wagner เองเป็นองค์กรทหารรับจ้างนะครับผมที่แม้ว่าโดยปกติแล้วการเป็นทหารรับจ้างในรัสเซียเนี่ยจะเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับแต่ก็เป็นที่รู้กันอย่างแพร่หลายโดยสาธารณะนะครับผมว่า Wagner เนี่ยเป็นองค์กรทหารรับจ้างของรัสเซียแล้วก็พวกเขาเองเนี่ยนะครับผมมีหน้าที่ในการที่จะไปทำดีลต่างๆกับรัฐบาลอื่นๆทั่วโลกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในแอฟริกาในซีเรียหรือว่าในหลากหลายทวีปมากๆกระจายกันอยู่เป็น10ประเทศทั่วโลกก็อาจจะมีการไม่ใช่ฝึกสอนทหารไปทำภารกิจต่างๆก็รับจ้างตามที่เขาต้องการทำมานั่นแหละโดยงานพวกนี้เองเนี่ยก็จะมีลักษณะงานที่เป็นงานที่อาจจะมืดๆหน่อยเป็นมือมืดอย่างเงี้ยนะครับผมที่ทหารน่ะไม่สามารถทำได้พูดกันง่ายๆก็คือ Wagner เนี่ยเป็นเหมือนทหารที่ทำเรื่องมืดๆแทนทหารรัสเซียละกันนะครับทีนี้เอง Wagner เนี่ยก็ได้กำไรมาจากการทำเงินถูกไหมโอ้โหดีลพวกทหารรับจ้างเนี่ยมันแพงมากๆนะครับก็ได้เงินได้อะไรมาก็ส่งกลับรัสเซียไปบางทีเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นจำนวนเงินด้วยซ้ำอาจจะได้เป็นแร่ธาตุอาจจะได้เป็นทองคำมีการไปทำเหมืองทองเหมืองเถื่อนอะไรต่างๆมากมายอีกเพราะฉะนั้นภาพเนี่ยเห็นชัดเจนแล้วถึงแม้ว่าวากเนอร์จะดูเป็นองค์กรที่ไม่ได้อยู่กับทหารรัสเซียไม่ได้อยู่กับกระทรวงกลาโหมเนี่ยแต่วากเนอร์เองก็เป็นองค์กรที่มีความใกล้ชิดกับทางรัฐบาลรัสเซียสุดๆนะครับทีนี้เองเนี่ยนะครับผมทุกอย่างมันก็ดูจะราบรื่นมาได้จนกระทั่งเกิดสงครามรัสเซียยูเครนขึ้นกองกำลัง Wagner เองก็ได้ถูกดึงมาช่วยรบในสงครามในครั้งนี้ซึ่ง Wagner เองเนี่ยนะครับผม เป็นองค์กรทหารรับจ้างที่มีทหารฝีมือดีอยู่เยอะนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็จะไป recruit เหล่าหน่วยรบพิเศษ อดีตหน่วยรบอะไรต่างๆมา เข้ามาร่วมนะครับผมก็จ่ายเงินอย่างงามเลยถูกไหมก็มารบเนี่ยทำให้ผลงานเนี่ยดูจะโดดเด่นมากๆเลย และตัวของผู้นำอย่างเยฟเกนีพริโกซินเองเนี่ยก็เรียกได้ว่ารู้ถึง power of public opinion นะครับผมมีการถ่ายตัวเองเนี่ยลงให้สื่อดูตลอดนะครับโอ้ยเขามาที่สนามรบจริงมานู่นมานี่ก็ทำให้เรียกพลังมวลชนในรัสเซียได้มากมายเลย การรบเนี่ยก็มีผลงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการยึดเมืองโซเลดา การยึดบักมุดนะครับผมแล้วก็การต่อสู้กับยูเครนเนี่ยชนะมาหลายหน่วยแล้วนะครับ นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีกลยุทธ์ที่แบบเป็นกลยุทธ์ที่โหดร้ายเนี่ยเอามาใช้นะ แต่ก็ได้ผลนะถูกไหมเช่นการใช้คลื่นมนุษย์อย่างเงี้ย Wagner เองจะมีทหารอยู่ 2 ประเภท ก็คือทหารฝีมือดีกับทหารชั้นเลวนะครับทหารชั้นเลวเนี่ยก็อาจจะเป็นทหารที่ไม่ได้รับการฝึกอะไรเลยนะครับผมหรือแทบจะรบไม่เป็นเลยบางทีเนี่ยก็มีการไป recruit ทหารน่ะมาจากเรือนจำด้วยซ้ำไปนะครับก็ออกมาใช้เป็นคลื่นมนุษย์นะแต่พวกทหารฝีมือดีเนี่ยจะถูกเก็บแล้วก็มีการวางแผนในการรบอย่างดี ทีนี้เองเนี่ยหลังจากรบไปเรื่อยๆ ก็อย่างที่บอกว่าด้วยความที่ตัวของพริโกซินเองเนี่ยก็ได้ถ่ายต่างๆถ่ายอัปเดตทุกอย่างลงตลอดเวลานะครับผมก็ทำให้ผู้คนเนี่ยเริ่มชื่นชอบไงเพราะว่าตัวของเขากลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งพลังเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งนักรบ เป็นเหมือนนักรบที่ไปรบจริง สู้จริงโว้ยและในช่วงหลังๆเองก็จะมีปัญหาในการที่จะขาดอาวุธขาดอะไรต่างๆนะครับก็ได้ร้องขอกระทรวงกลาโหมรัสเซียไป แต่ทีนี้เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับของต่างๆ ตามที่ขอทำให้ช่วงหลังๆเองก็เริ่มมีการออกมาตำหนิตัวของเซอร์เกย์ชอยกูอยู่บ่อยๆนะครับเช่นแบบว่าเฮ้ยขอกระสุนไปเนี่ยไม่เห็นได้เลย หรือว่าขอกระสุนไปอ่ะให้มาแต่ปืนให้มาทำไมวะมีปืนแต่ไม่มีกระสุนมันก็ยิงไม่ได้เว้ยหรือว่าถ้าแบบเอาอาวุธมาตามที่ฉันขอไปเนี่ยรับรองว่ายึดได้ยูเครนเนี่ยเละไปหมดแล้วป่านนี้ยึดได้หมดแล้ว มันก็เป็นภาพที่แบบดูทรงพลังถูกไหมแล้วก็เป็นคนที่ลงไปในสนามรบเองด้วยในขณะเดียวกันตัวของเซอร์เกย์ชอยกูอย่างเงี้ยกองทัพรัสเซียก็ไม่ได้มีผลงานที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับรวมไปถึงตัวของเขาก็ได้แต่สั่งงานแล้วก็ไม่ได้มาลงสนามไม่ได้มาอะไรทำให้ภาพลักษณ์เนี่ยนะครับผมมันดูแตกต่างกันมากเลยถูกปะคนนึงเนี่ยเป็นเหมือนนักรบตัวจริงอ่ะไปรบในสมรภูมิอยู่เคียงข้างทหาร แต่อีกคนนึงเนี่ยโอ้ยได้จะสั่งการผ่านโพเดียม ตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยเริ่มเอ็นเอียงไปทาง Wagner มากขึ้นเรื่อยๆทำให้พลังของ Wagner เนี่ยมีใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ตรงนี้เองคนก็มองว่าการที่ตัวของชอยกูไม่ได้ส่งอาวุธไปตามคำขอของ Wagner เนี่ยก็เพราะว่ากลัว Wagner เนี่ยมันจะมีอิทธิพลใหญ่เกินไป เพราะว่าตอนนี้มันก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า นับตั้งแต่เกิดสงครามมาสงครามรัสเซียยูเครนครั้งนี้ทำให้ Wagner เติบโตขึ้นเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมของการทหารยุทโธปกรณ์และรวมไปถึงความเชื่อมั่นของประชาชนนะครับต่อจากนั้นก็มีประชาชนเนี่ยเริ่มทำแคมเปญออกมาเลยว่า อยากให้ชอยกูออกไปเอาพริโกซินมาแทนได้ไหมเนี่ยโอ้คนนี้น่าจะทำได้จริงคือเชื่อมั่นแล้วอะตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้รอยแยกรอยร้าวระหว่าง2คนนี้ยิ่งมีมากไปกันใหญ่เลยซึ่งปูตินเองก็คงไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นหรอกนะครับโดยปูตินเองเนี่ยเขาก็มีนิสัยแบบนี้นั่นแหละก็คืออยู่เป็นน่ะรู้ดีว่าเขามีลูกน้องฝีมือดีหลายคนเขามีลูกน้องใหญ่ๆเนี่ยหลายคนนะครับเปรียบเสมือนการเลี้ยงขุนศึกเอาไว้แต่ให้ขุนศึกเนี่ยมีงานบางทีอาจจะซ้ำซ้อนกันบ้างให้ต้องมาขัดแย้งกันให้ต้องมาแข่งกันให้ต้องมาสู้กันเพื่อที่ว่าจะไม่ได้มีใครเนี่ยมีเวลามาคิดในการที่จะล้มตัวเองได้ถูกปะถ้าทุกคนมัวแต่แบบโอ้โหชิงดีชิงเด่นกันเนี่ยปูตินก็จะลอยลำและตลอดความขัดแย้งที่ผ่านมานะครับตัวของวลาดิเมียร์ปูตินเองเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามายุ่งกับความขัดแย้งนี้เลยนะครับผมคือเหมือนลอยอยู่เหนือประเด็นความขัดแย้งเลยอ่ะใครจะตีอะไรกันไม่รู้ไม่พูดถึงนะครับผมปูตินก็จะมาพูดถึงเรื่องหลักๆมาแถลงการเรื่องหลักๆแทนแต่การสู้กันการปะทะคารมวาทะต่างๆเนี่ยระหว่างชอยกูกับตัวของพริโกซินตัวของปูตินไม่เคยเข้ามายุ่งเลยนะครับเพราะว่าทั้งสองคนนี้เองเนี่ยก็เป็นคนสนิทของปูตินทั้งคู่สถานการณ์เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะค้างอยู่แบบนี้นะครับผมเป็นเวลาหลายเดือนเลยนะครับแต่โมเมนตัมต่างๆเนี่ยก็ดูจะไหลไปที่ฝั่ง Wagner มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆทีนี้เองเนี่ยชอยกูเองอ่ะก็ต้องหาทางที่จะตัดไฟแต่ต้นลมถูกไหมเราจะจัดการกับอิทธิพลของ Wagner ที่มันเพิ่มขึ้นมาได้ยังไงดีชอยกูเนี่ยก็เลยออกนโยบายหนึ่งมานะครับผมนโยบายนี้เนี่ยเป็นเหมือนการตอน Wagner นะจัดการ Wagner เนี่ยอยู่หมัดด้วยนโยบายนี้เลยนั่นก็คือนโยบายที่บังคับให้องค์กรทหารรับจ้างทุกองค์กรจะต้องมาขึ้นทะเบียนเพื่อขึ้นตรงกับกระทรวงกลาโหมก็คือเหมือนจะผนวกรวมทหารรับจ้างทั้งหมดของรัสเซียเนี่ยเข้ามารวมในกระทรวงกลาโหมเลยถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยอำนาจทั้งหมดก็จะเป็นของเขานะครับผมกลายเป็นว่าเขาจะกลายเป็นผู้ชนะพริโกซินเนี่ยก็จะสูญเสียอำนาจไปแต่แน่นอนล่ะพริโกซินเขาก็ไม่ยอมนั่นเองนะครับผมโดยตัวของชอยกูเนี่ยก็ได้ขีดเส้นตายเอาไว้ว่าทหารรับจ้างทุกหน่วยเนี่ยจะต้องมาขึ้นบัญชีภายในวันที่1กรกฎาคมนะครับแต่ตัวของพริโกซินก็แสดงท่าทีออกมาอย่างชัดเจนว่าโอ้ยไม่ต้องรอวัน1กรกฎาคมหรอกยังไงก็ไม่มีทางไปขึ้นทะเบียนผนวกรวมเข้ากับกองทัพรัสเซียไม่มีวันเป็นไปได้นะครับทีนี้นะครับผมจากคำด่าที่มันด่ากันมาอยู่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าพริโกซินน่ะชอบทำคลิปออกมาด่าอยู่แล้วถูกไหมว่าแบบกองทัพรัสเซียมันโง่ยังไงมันไม่ดียังไงมันนู่นมันนี่ทำคลิปออกมาด่าเหยียบย่ำสารพัดแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยคำด่ามันรุนแรงขึ้นนะครับคือเรียกได้ว่ามีการแชร์เรื่องราวภายในอะไรต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแบ่งเค้กหลังจากการยึดยูเครนเรื่องภายในของ elite เนี่ยพอเริ่มถูกพูดออกมาเรื่อยๆเนี่ยทุกคนก็เริ่มมองแล้วว่าทุกอย่างมันดูรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมต่อจากนั้นในวันที่23มิถุนาได้มีข่าวลือกันออกมา ว่ากองทัพรัสเซียนั้นตัดสินใจที่จะโจมตีค่ายของ Wagner นะครับผมซึ่งดูเหมือนว่าทหาร Wagner เนี่ยจะล้มตายกันเยอะมากๆจากการโจมตีในครั้งนี้ ซึ่งในเวลาต่อมาในวันที่ 24 นะครับตัวของพริโกซินก็ได้ออกมายืนยันว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงกองกำลังของเขาที่ต่อสู้เพื่อรัสเซียได้ถูกกองทัพรัสเซียทิ้งบอมใส่ทหารฝีมือดีมากมายต้องตายไปโดยมีจำนวนทหาร Wagner ตายไปราวๆ 2,000 คนเลยนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายและเขาไม่ทนอีกต่อไปแล้วนะครับผมฟางเส้นสุดท้ายได้ขาดลงแล้วทำให้ตัวของพริโกซินเนี่ยตัดสินใจเลยว่าเขาจะต้องแก้แค้นเรื่องราวนี้ให้ได้เราจะต้องทวงคืนความยุติธรรมโดยเขาได้เคลื่อนทัพของตัวเองเนี่ยนะครับผมระดมกำลังกันออกมาเลยจากข่าวเนี่ยนะครับบอกว่าระดมกำลัง Wagner ที่กำลังถอนออกมาจากยูเครนและมีการติดต่อไปหาหน่วยทหาร Wagner ในภูมิภาคอื่นๆให้มาสมทบกันที่รัสเซียทั้งหมดเลยนะครับผมโดยเป้าหมายแรกของพริโกซินเนี่ยคือการเดินทางไปยึดเมืองลอสตอฟนั่นเองครับเมืองลอสตอฟเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ทางใต้ของรัสเซียแล้วก็มีพรมแดนเนี่ยใกล้กับยูเครนนะครับผมเมืองนี้เองถือว่าเป็นเมืองสำคัญมากๆถึงแม้ว่าอาจจะอยู่ห่างไกลจากมอสโกเพราะว่าเมืองนี้เองเนี่ยนะครับเป็นเหมือนศูนย์กลางของการบัญชาการทหารในการรบในยูเครนนั่นเองครับถ้าถูกยึดเอาไว้เนี่ยการบัญชาการอะไรต่างๆเนี่ยก็จะติดขัดไปหมดเลยโดยตัวของพริโกซินก็บอกว่าการมายึดลอสตอฟในครั้งนี้เขาไม่ได้ต้องการจะปฏิวัติแต่นี่คือการที่เราจะมาทวงคืนความยุติธรรมและเราจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขัดขวางในช่วงแรกของเหตุการณ์นะครับผมก็มีความพยายามนะครับที่จะจบเหตุการณ์นี้ลงด้วยการเจรจาโดยการส่งนายพลชื่อดังของรัสเซียอย่างตัวของนายพลเซอร์เกย์ซูโรวิกินซึ่งนายพลคนนี้เองเนี่ยสนิทกับ2ฝ่ายเลยนะสนิทกับพริโกซินมากๆแล้วก็สนิทกับทางรัฐบาลรัสเซียมากๆเหมือนกันได้พยายามมาหาข้อตกลงระหว่าง2ฝ่ายให้แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็ไม่เป็นผลอยู่ดีนะครับโดยข้อเรียกร้องของพริโกซินเนี่ยคือการให้ทางรัฐบาลรัสเซียส่งตัวของเซอร์เกย์ชอยกูแล้วก็ตัวของเกราซิมอฟเอามาให้ตัวของเขาถ้าเกิดว่าส่งมาให้ทุกอย่างจบนะครับผมจะคืนลอสตอฟมาให้แล้วก็จะไม่มีการบุกไม่มีการโจมตีใดๆเกิดขึ้นอีกการยึดลอสตอฟเนี่ยทำได้โดยสันตินะครับผมไม่ต้องลั่นกระสุนแม้แต่นัดเดียวนะครับและประชาชนหลายๆคนเนี่ยก็ให้ความสนับสนุน Wagner อยู่แล้วด้วยถูกไหมจนถึงขั้นที่ว่ามีการที่ประชาชนเนี่ยแบ่งฝ่ายกันเลยนะฝ่ายหนึ่งสนับสนุนรัฐบาลฝ่ายหนึ่งสนับสนุน Wagner เนี่ยเข้ามาตะลุมบอลซัดกันในเมืองเองทหารไม่ได้สู้นะทหารต้องเข้ามาห้ามด้วยซ้ำประชาชนเนี่ยโกรธแทนเข้ามาสู้กันเองเลยแต่ทีนี้เองเนี่ยหลังจากที่ยื่นข้อเสนอไปครับก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับการตอบรับข้อเสนอนั้นมาทำให้สุดท้ายแล้วทางพริโกซินและ Wagner ต้องดำเนินการขั้นต่อไปถ้าเขาไม่ได้ตัวของเกราซิมอฟและตัวของเซอร์เกย์ชอยกูมา งั้นเขาจะส่ง Wagner และตัวของเขาเองเดินทางไปถึงกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียเพื่อทวงคืนความยุติธรรม ที่นี้เองเนี่ยเมื่อการเดินทางได้เริ่มต้นขึ้นนะครับผมทางการรัสเซียก็ได้มีการออกมาประกาศว่านี่มันคือการกบฏแล้วนะครับผมนี่คือการแทงข้างหลังและผู้ที่ก่อเหตุในครั้งนี้นั้นจะต้องได้รับการลงโทษถึงแม้ว่าตัวของปูตินเนี่ยจะไม่ได้ออกมาบอกนะไม่ได้แบบพูดชื่อออกมาอย่างชัดเจนอะว่าตัวเยฟเกนี พริโกซินหรือว่ากองทหาร Wagner แต่มันก็รู้อยู่แล้วถูกไหมว่ามันหมายถึงใครนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ตัวของพริโกซินเนี่ยโกรธมากๆนะครับผมและยกระดับเป้าหมายขึ้นมาเลยว่าเราเนี่ยไม่ได้ต้องการแค่ตัวของเกราซิมอฟหรือชอยกูแล้วเพราะแค่นี้เนี่ยถ้าได้ข้อตกลงมาก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะปลอดภัยถูกไหมรัสเซียจะต้องได้ประธานาธิบดีคนใหม่และทหารรัสเซียเองจะอยู่เคียงข้างประชาชนแล้วจากนั้นเส้นทางจากรอสตอฟสู่มอสโกก็ได้เต็มไปด้วยกองยานเกราะของ Wagner รวมกันแล้วมากกว่า400คันมุ่งหน้ามาอย่างรวดเร็วนะครับแน่นอนนะครับผมในการบุกไปในครั้งนี้เองเนี่ยก็มีการสกัดกั้นตามจุดต่างๆแต่ก็ดูเหมือนว่าการสกัดกั้นนั้นจะไม่เป็นผลนะครับผมเพราะอย่างที่บอกว่าในบางจุดเนี่ยทหารเนี่ยโยนอาวุธทิ้งและเข้าร่วมกับ Wagner ด้วยซ้ำไปหรือว่าในบางจุดเองเนี่ยก็สามารถทลายได้ไม่ยากโดยที่แทบจะไม่ได้มีการต่อสู้อะไรกันเลยจะมีการปะทะกันเนี่ยก็เกิดขึ้นเป็นบางจุดเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผมจากรายงานเนี่ยการกบฏในครั้งนี้มีทหารรัสเซียเสียชีวิตไปหลัก10นายนะครับผมไม่กี่สิบคนเท่านั้นเองแล้วก็มีฮอรัสเซียเนี่ยถูกสอยตกในขณะที่พยายามมาขัดขวางขบวนของ Wagner นะครับนอกจากนี้เองก็ยังมีการสอยเครื่องบินร่วงลงไปด้วยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยกองทัพรัสเซียก็มีการ bomb ขบวนของ Wagner ไปด้วยเหมือนกันนะครับก็คือโจมตีแลกกันไปแลกกันมา Wagner เองเนี่ยไม่ได้มีกำลังทางอากาศนะครับผมทำให้ตรงนี้เองเนี่ยก็ถือได้ว่าค่อนข้างเสียเปรียบแต่ในขณะเดียวกันด้วยการบุกที่เซอร์ไพรส์ขนาดนี้ภายในวันเดียวเนี่ยก็เดินทางถึงมอสโกได้แล้วนะครับก็ทำให้มีการเร่งการระดมกำลังมาอย่างเร่งด่วนเพราะว่ารัสเซียเองเนี่ยก็ส่งทหารไปที่ยูเครนค่อนข้างเยอะแล้วจากข้อมูลที่ออกมาเนี่ยนะครับผมบอกว่าทหารที่ระดมกันมาเพื่อเตรียมการป้องกันมอสโกไม่ว่าจะเป็นการขุดสนามเพาะหรือว่าเตรียมอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยรวมมาได้ประมาณแค่ช่วงราวๆ 5,000 คนเท่านั้นเองในขณะที่กองกำลัง Wagner เนี่ยมากันราวๆ 20,000 นะครับผมแล้วก็รวมไปถึงในขณะเดินทางเนี่ยก็มีทหารเข้ามาร่วมเรื่อยๆเข้ามาแปรพักเข้ามาเพิ่มกำลังขึ้นทำให้กองกำลัง Wagner เนี่ยดูจะใหญ่ขึ้นมากๆสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมการเดินทางก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆโดยที่การหยุดยั้ง Wagner เนี่ยดูจะไม่เป็นผลเลยนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับ Wagner เดินทางเข้ามาใกล้จะถึงมอสโกเต็มทีแล้วห่างจากมอสโกแค่ประมาณช่วงระยะราวๆ200 กิโลเท่านั้นเองในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยเหล่า elite เหล่าผู้บัญชาการต่างๆผู้มีอิทธิพลต่างๆก็ได้เดินทางออกจากมอสโกไปหมดนะครับผมโดยส่วนใหญ่เนี่ยมุ่งหน้าไปที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กแต่ก็มีรายงานหลายๆคนเนี่ยเดินทางออกประเทศไปเลยนะไปยังตุรกีไปยังนู่นไปยังนี่อันนี้ก็แล้วแต่รายงานกันไปนะครับส่วนรัฐบาลรัสเซียเนี่ยบอกว่าปูตินยังคงอยู่ที่มอสโกแต่ในขณะเดียวกันเครื่องบินของปูตินก็ได้มีการเดินทางออกจากมอสโกแล้วก็ปิดเรดาร์ทำให้เราไม่รู้ว่าปูตินเนี่ยเดินทางไปที่ไหนกันแน่แต่สุดท้ายแล้วในจังหวะหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้นะครับทุกอย่างก็จบลงได้จากความช่วยเหลือของประธานาธิบดีลูคาเชนโกแห่งเบลารุสที่ได้เข้ามา เจรจาไกล่เกลี่ยระหว่างพริโกซินกับรัฐบาลรัสเซียให้นะครับสุดท้ายการเจรจาเป็นผลสำเร็จนั่นเองนะครับผมพริโกซินนะครับไม่ได้เดินทางไปถึงมอสโกและตัดสินใจที่จะยกเลิกการเดินทางของเขาพร้อมกับถอยทัพและมีการประกาศออกมาผ่านทางโซเชียลนั่นเองนะครับตรงนี้เองเนื้อหาในการเจรจาที่ลูคาเชนโกเป็นคนคุยให้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันนะครับผมจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังยังไงไม่รู้แต่เอาเป็นว่าสุดท้ายรู้ว่าเจรจาสำเร็จเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าเสนออะไรให้และผมคิดว่าไอ้ที่คุยกันภายในคงไม่มีวันได้ถูกเปิดเผยออกมาด้วยแต่เอาเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยลูคาเชนโกสามารถเจรจาได้สำเร็จนั่นเองนะครับผม Wagner ก็ยอมถอยทัพกันออกไปนะครับและหลังจากที่ทหาร Wagner ได้ถอยทัพออกไปจนหมดเนี่ยนะครับผมทางการรัสเซียนั้นก็ได้ออกมาแถลงการว่ามีการเจรจาเกิดขึ้นจริงโดยลูคาเชนโกนะครับและการเจรจานี้นะครับผมก็คือทางฝั่งของพริโกซินเองเนี่ยก็จะยกเลิกการกบฏครั้งนี้ออกไปนะครับแต่การกบฏครั้งนี้ในตอนแรกปูตินได้บอกมาแล้วถูกไหมว่ากบฏต้องถูกจัดการได้มีการยกเลิกข้อหากบฏนี้ออกไปนะครับทำให้พริโกซินเองเนี่ยจะไม่ได้ถูกดำเนินคดีไม่ได้ถูกดำเนินโทษใดๆทั้งนั้นนอกจากนั้นตัวของพริโกซินนั้นจะได้ลี้ภัยไปอยู่ที่เบลารุสนะครับในขณะเดียวกันนี้เองทหาร Wagner ที่ไม่ได้มีส่วนร่วมกับจลาจลในครั้งนี้นะครับผมก็จะได้สิทธิ์ในการที่จะเข้าร่วมเป็นทหารของรัฐบาลรัสเซียในขณะเดียวกันนี้เองนะครับผมถ้าเป็นในกรณีของทหารที่เข้ามาในการจลาจลครั้งนี้ในการกบฏในครั้งนี้ก็จะได้รับอภัยโทษไม่ได้ถูกดำเนินคดีด้วยเหมือนกันเพราะถือได้ว่าทหาร Wagner เองก็ทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาติมาเยอะนะครับผมเคยไปรบในยูเครนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็จะอภัยโทษให้นั่นเองนะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยกล่าวมาแค่ทหาร Wagner นะครับผมไม่รู้ว่าเหล่าทหารที่แปรพักมาเนี่ยจะโดนอะไรด้วยไหมแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยยังไม่ได้มีการเอ่ยถึงเรื่องราวของเซอร์เกย์ชอยกูหรือตัวของเกราซิมอฟขึ้นมาแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับไม่รู้ว่าภายในเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไงกันไหมนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเอาเป็นว่าทางฝั่งของรัสเซียเรื่องราวสามารถจบลงด้วยดีนะครับตอนนี้เองเนี่ยกลับมาสู่สภาวะที่เรียกได้ว่าปกติแล้วนะครับผม Wagner ไม่ได้ก่อกบฏอีกต่อไปแล้วอำนาจยังคงอยู่ที่ปูตินเหมือนเดิมแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในอนาคตล่ะจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยปูตินอ่อนแอลงหรือปูตินเข้มแข็งขึ้นกันแน่เดี๋ยวไว้เราลองมาวิเคราะห์กันนะครับผมยังไงในวันนี้ก็คงขอจบเรื่องราวลงแค่นี้นะครับนี่คือเรื่องราวการกบฏ Wagner ที่หมายมั่นจะล้มปูตินนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จนะครับผมแล้วก็แยกย้ายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วราวกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมามันเป็นโมฆะไปเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามในเหตุการณ์นี้ก็ถือได้ว่าสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วโลกเลยนะครับผมและทั้งโลกเนี่ยก็จับจ้องอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับโดยเฉพาะทางยูเครนเองเนี่ยคงแบบว่ามองอย่างใกล้ชิดสุดๆเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Battle of Humankind นะครับ